โอเคครับผมการรีวิวส่งงานนะครับบ่ายวันเสาร์ที่ 20 มิถุนายน 2563 นะครับผมก็เป็น Toyota Prius นะครับ 2011 นะผมตัวนี้นะครับก็ นี่ลูกค้าก็นัดเข้ามาจากกรุงเทพมหานครผมนัดเข้ามาวันนี้นะครับ โอเคนี่ก็ ติดตั้งเพิ่มนะครับชุดพับไฟฟ้านะของเดิมพับมือนะผมปรับไฟฟ้าพับมือนะครับอันนี้ก็ติดตั้งเพิ่มชุดพับไฟฟ้าโดยใช้กระจกเดิมนะครับพร้อมกับ พับออโต้ให้เรียบร้อยนะครับผม สะดวกสบายในการใช้งานนะครับ ปลดล็อกกระจกก็กางออกนะครับ อะไหล่ก็เป็นอะไหล่แท้ตรงรุ่นนะครับผม เราก็รับประกันมอเตอร์ให้เลย3 ปีนะครับใช้มือได้นะครับไม่ต้องกลัว ระบบไฟฟ้าทำงานปกตินะครับ สวิตช์ข้างในรถครับผมก็ เปลี่ยนให้นะครับตัวนี้ตรงรุ่นนะครับผมเป็น สวิตช์แท้ตรงรุ่นนะกดพับนะครับ กดกลางนะครับผมตัวนี้ก็ของเดิมก็จะมีอยู่แล้วผม LR ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับเลนกระจกนะครับ โอเค นี่ก็ ล็อกรถนะครับ ก็ปลดล็อกนะครับผมก็ เซ็นทรัลล็อกทำงานนะครับกระจกก็จะพับเก็บทันทีนะครับผม สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ VG กระจกไฟฟ้าผมช่างก๊อฟชลบุรีผม 0854545583 นะครับ สำหรับคันนี้ก็เรียบร้อยดีครับผมขอบคุณครับ นี่